กดอะไรยังวะเอากดแล้ว ปรากฏเล่นยาว2 ชั่วโมงลืมอัด
อ่าตายตายตาย
ฟ้องแม่แน่
เอาฟ้องไหม
ตำนานแห่งท้องทะเล
ตำนานแห่งท้องทะเล
ดูหน้าไอ้แก่
<laughs> ทำไมต้องดูด้วยอะ
เฮ้ยถูกได้ตังมา50,000ไปเรา เอาคนละใบ
มองไม่เห็น คนละใบมองไม่เห็นอ่ะ
ทำไมอ่ะเนี่ยเขาไม่เป็นอันเนี้ย
ผมอ่านไม่ออกเพราะไม่มีตัวหนังสือเลย
ใช่ของเราก็มีตัวหนังสือเลยอ่ะ
อ๋อ
ห้ามให้ดู
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่านไม่ออก
ความลับของท้องทะเล สมอ
ตรงไปเลยผม mark ไว้แล้วใน map
ให้พี่ขับเลยจริงๆเหรอ
ไม่คือก็ปล่อยมันไปเลยไงปล่อยมันแล่นไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
นึกว่าจะให้พี่ขับน่ารักจังเลย
ก็ไอ้เหี้ยแล้ว
ภูมิดูพวงมาลัยเราดิภูมิไม่ใช่พวงมาลัยโง่ๆแล้วนะ
เอ้ย เชี่ยเท่จัด
เฮ้จ้า
ไม่เท่อย่างงี้วะเนี่ย
ทีนี้เรือ แมรี่จะไปไหนนะ
ผม mark ไว้แล้ว
วิ อลังจังอะเพลง
ใช่ไหม เฮ้ยสีแดงๆตรงนั้นคืออะไรพี่ไปบอสแน่ๆเลย
ไป พี่ว่าใช่ไหมบอสพี่ว่าบอสภูมิ
ไป ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ตัง
จำได้ไหมที่แบบพี่บอกว่าอะไรสีแดงๆแล้วผมกลัวแล้วแบบพี่ขับเองแม่งเลยอ่ะกูก็ไม่ได้ดูอ่ะแล้วแบบก็มาเจอบอสเฉยเลยอ่ะ
ไป
ไอ
ไป
หาตังความร่ำรวยอยู่ด้านหน้าพี่ชายได้กลิ่นความร่ำรวยไหม
ได้กลิ่นนะ
มันจะพูดหาพวกเรา
อย่าเอ้ยข้างหน้านั่นไงภูมิ
เอ้ยแล้วพี่ชายกำลังตรงไป
เออ
เสียงแห่งความบรรลัย เสียงเพียงความบรรลัย
ภูมิคิดยังไงวะแบบถ้าเกิดสมมติพี่ stream เกมเนี้ยภูมิคิดว่าไงวะ
เฮ้ยเท่เท่เท่
เฮ้ย
เออ
แบบออก
เอาจริงไหมเกมเนี่ยฝรั่งแบบอะไรอะทวิตกันเต็มเลย
เฮ้ย ฝรั่ง
ไร้สดใช่แล้วฝรั่ง
เขาจะเป็นฝรั่งเขาบอกว่านั่นอยู่นะอ๋อ อ๋อ ต้นหนเรือกู
ปล่อยให้เรือตกไป อย่าไปยุ่งกับผมอาอย่า งออกมาเดี๋ยวนี้อ่ะ มือออกมา
<laughs> ดุจังวะผมเห็นนั่นไหม
ดูอยู่
กลิ่นความร่ำรวย กลิ่นเงินนะภูมิ
ผม
กลิ่นมันลอยมาเลย
กลิ่นมันลอยเข้ามาในจมูกผมพี่ชาย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยตกปลาด้วย ตก
เกมโจรสลัด มันนั่งตกปลาแต่เสบียงเรามีนิดเดียวนะ
เราน่าจะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาเสบียงก็ตามทางก็ได้
ไม้ก็มีอยู่แค่15อันนะ
ไม่เป็นไร
ดูชิวเนาะ
ชิวจริง
มือออกมา ไอ้เชี่ยดิ
โอ้โหช่องแคบ ไอ้เหี้ย
มันเก่งจริงๆเลย
นะ คิดถูกแล้วนะที่เอาอะไรขึ้นมาจิมเบ
ฉันรู้เรื่องทะเลเก่งที่สุดในเรือนี้ ดูหน้าเต็มกำลัง ไปหาบอส บอสเบบี
กูคุมเรือแล้วสินะจินเบ
อะไรนะอย่า
เมื่อมันเรือเหลือแต่ลูฟี่ บางสิ่งบางอย่างก็จะบันเกิด
เรือล่ม มึงปล่อยให้มันขับของมันเองออกมา
พี่ปล่อยอยู่
ไป
เดี๋ยวก็ตกเรืออีกแล้วไอ้สัส เฮ้ยภูมินั่นน่ะ
ไปอยู่เลี้ยวไปอยู่ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงเชื่อเอ้ยทำไมทะเลมันคลั่งจังวะ เชื่อภูมิได้
ใช่ไหมผมอะไรก็ขยับเองอีก
ภูมิ
โอ้ยผมต้องคุมเรือยาวๆไว้พี่ชาย
ลอง โอเคได้โอ้ย
โอ้ คุมยากมากคุมยากมาก
พี่เข้าใจ ครับภูมิ ได้กลิ่นไหม
จะพยายามจอดห่างๆและพยายามใกล้ที่สุดแล้วกันนะพี่ชายนะ
ได้เลย
มีสองทางเลือกพี่ชายพี่เห็นเรือล่มตรงนั้นไหม
เฮ้ยเห็นละ
จะไปหาเรือล่มก่อนรุดสู้เลย
หิวเงินไหมวะ
ให้เลือก งั้นก็ไปเลยแล้วกันอุ้ยฟ้าผ่า
โอ้ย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 
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าใกล้ๆเรือด้วยเมื่อกี้พี่เห็นไหม
อย่านะแมรี่
โอเคเราไปดูกันว่ามีหรือเปล่า
พี่ว่ามี โจทย์เก่าเราไงภูมิ
<laughs> คือต้องขึ้นบันไดตรงนี้
ฉันมาแล้วบิ๊กมัม
ฉันว่า อาจจะเป็นบิ๊กมัมก็ได้นะ
เฮ้ย
นั่นไงบิ๊กมัม
นั่นไงบิ๊กมัม